เส้นทางที่เราเดินผ่านมาจนถึงความสำเร็จ มักผ่าน บุคคลผู้มีพระคุณมากมาย จนเราไม่สามารถที่จะ ทดแทนบุญคุณเหล่านั้นได้หมด ขอบพระคุณนะครับอะไรก็แล้วแต่ครับที่ทำให้ผมมาเกิดในครอบครัว ศรีวรภัทร ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผมมาเจอครอบครัวบุญราศี ขอบคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผมเดินมาเจอครอบครัวไอยรา แพลนเน็ต
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับ2ผู้นำนะคะที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจไอยราแพลนเน็ตนะคะที่ในวันนี้ได้มารับเข็มเกียรติยศด้วยนะคะทั้งสองท่านนี้นะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะทั้งสองท่าน
ค่ะพี่ชื่อธนพัฒน์ค่ะนามสกุลชาวสูงเนินค่ะ
ค่ะ
ผมสุรพลชาวสูงเนินครับ
ค่ะในวันนี้ได้รับในตำแหน่งอะไรคะ
บูสตาร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะในการได้รับเข็มเกียรติยศในวันนี้คะ
มันประทับใจมากเลยนะ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับแบบเป็นครั้งแรกเลยเป็นแปลกใหม่กับชีวิตเลยนะกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะประทับใจมากดีใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ล่ะคะ
เช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกันครับเพราะเป็นเซอร์ไพรส์ของชีวิตเหมือนกันนะครับไม่เคยได้รับเกียรติแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพิ่งมีที่ไอยรานี่แหละครับอาชีพ เครือข่าย
ค่ะ
นะครับที่ทำให้เรามีวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับจุดเริ่มต้นในการเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับไอยราเนี่ยค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ประทับใจยังไงบ้างที่ได้เข้ามาร่วมงานกับไอยราคะ
ค่ะก็สิ่งแรกเลยเนี่ยพี่ประทับใจในส่วนของตัวบุคคล
ค่ะ
คือท่านผู้บริหารนะคะดร.กัมปนาท บุญราศรีค่ะแล้วก็รัก
ค่ะ
น้อง GM นะคะคุณหญิงเมลดาบุญราศรีแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิพี่รู้จักท่านมา10 ปีที่แล้วแล้วก็ประทับใจท่านมาโดยตลอดพอวันนี้รู้ว่าท่านจะมาร่วมมือกันจับมือกันเพื่อที่จะมาทำธุรกิจนะคะบริษัทไอยราเพเน็ตแล้วได้มีการชักชวนพี่ตัดสินใจมาทันทีเกิดจากความศรัทธาจริงๆค่ะแต่ตอนนี้มันเป็นความรัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วนะคะค่ะ
ค่ะและได้มีการวางแผนทางการตลาดการทำงานยังไงคะที่ทำให้ยอดขายเป็นไปตามเป้าแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ค่ะ
ก็ในเรื่องของการวางแผนนะคะ พวกเราพี่น้องไอยราเนี่ยถือว่าโชคดีมากเพราะว่า บอสของเราเก่ง
ค่ะ
นะวางแผนให้พวกเราเนี่ยเดินโดยตลอดถ้าเราเดินตามแค่เดินตามเราก็สามารถสำเร็จได้นะคะแต่เผอิญว่าเทคนิคในทีมหรือในทีมเราก็พอมีเราก็มีคอร์สการอบรมในส่วนของทีมงานเองสอนทีมงานการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ปีหน้านี้นะคะเราก็จะพากันท่องเที่ยวนะคะต่างประเทศโดยเป็น
ค่ะ
ไงเหมือนเร่งยอดขายให้กับทีมแบบว่าแล้วก็ให้เป็นขวัญกำลังใจกับสมาชิกนะคะแล้วก็จะมีการลงสื่อนะคะที่เราคุยวางแผนกันไว้นะคะอาจจะต้องลงสื่อนะคะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะที่มีความสนใจอยากจะเข้ามาทำธุรกิจกับไอยราให้ประสบความสำเร็จเหมือนทั้งสองท่านค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับงานธุรกิจเครือข่ายเขามีระบบให้เราอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากต้องการรับทราบข้อมูลแบบนี้นะครับบริษัทมีข้อมูลให้เต็มที่ครับแล้วก็มีระบบฝึกสอนสำหรับคนที่ไม่เคยผ่าน
ค่ะ
การทำงานแบบเครือข่ายมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เรามีให้เต็มที่ครับจะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆครับแบบง่ายๆเพราะเรามีระบบอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีก2ผู้นำนะคะที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจไอยราแพลนเน็ตที่ในวันนี้ได้รับเข็มเกียรติยศค่ะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
วันแรกที่ครอบครัวชาวสูงเนินก้าวเข้าสู่บริษัทไอยราแพลเน็ต 28 เดือน มีเซอร์ไพรส์ตลอด ตั้งแต่ แรกเริ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณภาพชีวิตของครอบครัว รายได้ของครอบครัว แล้วก็ ความเป็นอยู่หลายๆเรื่องของครอบครัว
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่กับอีกหนึ่งท่านค่ะที่ถือว่าค่ำคืนนี้ท่านผู้นี้ได้รับตำแหน่งสูงสุดของทางด้านไอยรานั่นก็คือตำแหน่ง Blue Star ค่ะจะเป็นใครนั้นและตำแหน่งนี้มีความหมายสำคัญอย่างไรบ้างไปพบกับท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะแล้วก็ตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ชื่อพรพิมลตันประวัตินะคะตำแหน่งที่พี่ได้รับสูงสุดในไอยราณปัจจุบันนี้ก็คือตำแหน่ง Blue Star ค่ะ
ถ้าพูดถึงตำแหน่ง Blue Star แล้วมีความภาคภูมิใจยังไงบ้างคะกับตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้
ถามว่าพี่ภูมิใจมากๆและก็ดีใจมากๆที่ได้รับตำแหน่ง Blue Star กับไอยราเป็นสิ่งที่พี่ไม่คาดฝันในชีวิต ว่าพี่จะติด1 ใน 4ของตำแหน่งสูงสุดที่ไอยรา
ค่ะ
ค่ะ
และการตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับไอยราในครั้งนี้ทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมคะ
เพียงเพราะพี่มั่นใจผู้บริหารพี่ก้าวมาสู่ไอยราเพราะพี่ศรัทธาผู้บริหาร ทำให้พี่มุ่งมั่นที่จะสำเร็จ ในชีวิตกับไอยราเพราะพี่มั่นใจว่าไอยราสามารถตอบโจทย์ชีวิตให้พี่และทำให้ครอบครัวพี่และชีวิตพี่มีความมั่นคงในชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากประสบความสำเร็จรวมไปถึงอยากร่วมงานกับไอยราค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้าอยากให้มีชีวิตที่มั่นคง ยั่งยืนสำเร็จแบบมั่นคงยาวนานพี่ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมธุรกิจกับไอยราเหมือนที่ปิ่นได้ร่วมกับธุรกิจไอยราณวันนี้แล้วทำให้ชีวิตตัวเองและครอบครัวมีชีวิตที่สุขสบาย
ค่ะ
จากชีวิตที่เคยเป็นอยู่ค่ะ
ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือความคิดเห็นจากทางด้านของคุณปิ่นเองนะคะที่ประสบความสำเร็จเป็นถึงทางด้านของตำแหน่ง Blue Star กับทางด้านไอยราที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในวันนี้ค่ะขอบคุณคุณปิ่นมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นท่านใดที่ประสบความสำเร็จแล้วมายืนสัมภาษณ์ตรงนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อค่ะ
และที่ทำให้ปิ่นเป็นแบบนี้ได้ เป็นดาวที่เจิดจรัสบนท้องฟ้านี้ได้ ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารทุกๆท่าน และบริษัทไอยราเพชรเน็ตค่ะ
คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดกับไอยราในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ใช้ความมุ่งมานะและมีความอดทนถึงจะได้ตำแหน่งนี้มาจะเป็นใครรวมถึงตำแหน่งนี้สำคัญอย่างไรบ้างไปพูดคุยกับคนนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะค่ะแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะชื่ออะไรรวมถึงตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับผม ครับชื่อกิติศักดิ์วงศ์ทิพย์พันธ์ครับตำแหน่งในวันนี้ที่ได้รับก็คือตำแหน่ง Blue Star ครับ
และตำแหน่ง Blue Star นี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสุดของไอยราในตอนนี้เลยใช่ไหมคะและความภาคภูมิใจค่ะในการได้ตำแหน่งนี้มีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับก็ถือว่าจากระยะเวลาเนาะในการที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้เนี่ยผมอยู่มา2ปีนะครับแต่ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยได้มาตั้งแต่ปีแรกนะครับตั้งแต่ปีแรกเลยถือว่า เป็นตำแหน่งที่ใครๆก็อยากได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสูงสุดมีแค่ตำแหน่งนี้แต่ความจริงแล้วยังมีตำแหน่งต่อไปครับก็คือตำแหน่ง
ค่ะ
Emerald นะครับแล้วก็ตำแหน่ง Diamond นะครับซึ่งเราต้องเป็นแน่ๆ
รวมไปถึงการร่วมงานกับไอยราค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมงานกับไอยราคะ
ครับ บังเอิญว่าความศรัทธาครับต้องบอกเลยว่าเราเลือกบริษัทที่เจ้าของบริษัทเนี่ยเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายจริงๆ ซึ่งดร.กัมปนาท บุญราศรี คือช้อยที่สำคัญเลยที่ผมตัดสินใจเลือกเนื่องจากว่าผมมองอย่างนี้นะครับคนที่จะตัดสินใจฝากชีวิตต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่ากับบริษัทเครือข่ายขายตรงเนี่ยเราต้องดูที่เจ้าของครับว่าเขา มีใจที่จะทำเครือข่ายจริงไหมอุทิศตนไหมเข้าใจจริงไหมในธุรกิจนี้อันนี้คือสำคัญเลยเพราะหลายคนเนี่ยเลือกผิดเจ้าของไม่เข้าใจไม่รู้ไม่ทำจริงไม่เอาจริงเนี่ยสักวันหนึ่งก็ต้องจบ
ค่ะ
แต่ที่นี่เนี่ย ใน ตลอดชีวิตของการทำงานของดร.กัมปนาทเนี่ย20 ปีประสบการณ์ของท่านเนี่ยชี้ให้เราเห็นว่าท่านชัดเจนมาก
ค่ะ
แล้วก็รู้จริงในเครือข่ายครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Star รวมไปถึงการร่วมงานกับไอยราต้องทำยังไงบ้างคะ
อยากบอกว่าไอยราทำง่ายได้จริง ไม่ต้องคิดมากเลยครับที่นี่มีระบบ หลายคนในทีมงานของผมนะครับไม่มีประสบการณ์มาก่อน ไม่เคยทำเครือข่ายเลยเข้ามาที่นี่ครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จเลยไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ความเชื่อมั่นว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่คุณเปิดใจสมัครเข้ามาในระบบไอยราคาเดมี่คุณสำเร็จแน่นอนครับการันตี 1,000,000%
นี่แหละค่ะก็คือหนึ่งความคิดเห็นหนึ่งความสำเร็จที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในไอยราในครั้งนี้นะคะหากคุณผู้ชมเองอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้ก็ต้องเลือกร่วมงานกับไอยราบริษัทที่มีความมั่นคงและแน่นอนค่ะว่าจะประสบความสำเร็จในวันนี้ก่อนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ต่อไปนะคะคุณผู้ชมจะเป็นแขกรับเชิญท่านใดที่จะเข้ามาพูดคุยเดี๋ยวติดตามกันต่อค่ะ
แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า ไอยรา ให้ชีวิตที่มีคุณค่าอย่างมีคุณภาพครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ในบรรยากาศของงาน The Star Party ค่ะ วันนี้จัดหรูทีเดียวค่ะณโพธาลัยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศค่ำคืนนี้มีแต่มนุษย์เงินล้านค่ะ ที่ประสบความสำเร็จบนเวทีไอยราค่ะ และบุคคลที่ยืนข้างดิฉันค่ะ คุณกัมปนาทบุญราศรีค่ะ ประธานกรรมการบริหารไอยรา แพลนเน็ตค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอคุยบรรยากาศคืนนี้กันนิดนึงอินเตอร์เหลือเกิน ตั้งใจปรับภาพลักษณ์หรือว่ายังไงคะเนี่ย
ครับวันนี้ต้องการที่จะฉลองความสำเร็จให้กับนักธุรกิจไอยราแพลเน็ตนะครับที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักมาตลอดนะครับ2 ปีนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นความปลื้มใจภูมิใจนะครับจึงอยากให้พวกเขามีความสุขแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะครับวันนี้เราภูมิใจมากๆครับ
ค่ะดิฉันเห็นนักขายปรับเปลี่ยนตำแแหน่งกันเยอะมากมายแล้วคนโน้นขึ้นคนนี้ลง สามารถแซงตำแหน่งกันได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับที่นี่เราอยู่ที่คุณมีความต้องการนะครับมีความสามารถนะครับคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับเส้นทางไอยราเปิดกว้างให้กับทุกคนนะครับทุกคนสามารถจะแซงกันได้ประสบความสำเร็จเร็วกว่าได้นะครับขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมีความต้องการปรารถนาอย่างแรงกล้ามากน้อยแค่ไหนครับ
The Star Party เป็นหนึ่งในแผนงานที่เรายกแบรนด์ก้าวสู่ระดับอินเตอร์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นการปรับ brand direction นะครับเราต้องการจะให้ทุกคนนะครับมองเห็นคุณค่าของขายตรงไทยว่าสามารถจะ มีมาตรฐานเหมือนกับสาย กับขายตรงนะที่เป็นสากลได้นะครับ
ยุทธศาสตร์ไอยราเมื่อวานนี้มีการจัดงานอีกงานหนึ่งทำไมถึงจัดงานเยอะแยะมากมายตั้งรับกันทันไหมคะเนี่ย
กิจกรรมทั้งหมดนะครับก็ต้องการที่จะให้นักธุรกิจของไอยราแพลนเน็ตมีทักษะนะครับแล้วก็สามารถที่จะพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับเป็นเส้นทางและเป็นเครื่องมือที่เราได้วางรากฐานเอาไว้
ค่ะ The Rally ครั้งที่1เหรอคะ
เป็นแรลลี่ครั้งที่2แล้วครับจัดต่อเนื่องเป็นเวลา2ปีแล้วนะครับเป็นประเพณีของไอยราแพลนเน็ตนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะเหตุผลที่ทำให้นักขายเงินล้านที่อยู่ด้านหน้าดิฉันมีเยอะแยะมากมายต่างจากค่ายอื่นเป็นเพราะเหตุใดคะ
เป็นเพราะว่าที่นี่เรามีระบบนะครับที่ดีนะครับมี Academy ในการฝึกให้คนเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพนะครับมีสินค้าที่ดีแล้วก็มีแผนการตลาดนะครับที่มีความเป็นธรรมนะครับที่สำคัญก็คือบริษัทไอยราแพลนเน็ตมีวิสัยทัศน์ในการเติบโตนะครับอย่างก้าวกระโดดนะครับอยู่แล้วนะครับเรามีการยึดมั่นในคำสามคำนะครับก็คือถูกต้องคุณค่าแล้วก็ยั่งยืนเป็นแนวทางของไอยราแพลนเน็ตนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสิ้นปีนี้คำถามสั้นๆค่ะทะลุพันล้านไหมคะ
พันล้านต้องเป็นปีหน้าครับแต่ปีนี้เราคิดว่าเราก็เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างมากมายที่บ้านไอยราแพลนเน็ตนะครับ
ค่ะอยากให้บอสฝากประเด็นทิ้งท้ายถึงประชาชนที่ยังไม่มาเป็นสมาชิกไม่เข้ามาร่วมไอยราเนี่ยค่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ทุกคนเห็นหน้าตาของคนไอยราไหมครับทุกคนเอาคนไอยรามีความสุขไหมครับมีความสุขไหม นะครับอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่บ้านไอยราแพลนเน็ตนะครับและทุกคนจะรู้ว่าชีวิตที่มีคุณค่ามีความหมายนะครับได้ที่บ้านไอยราแพลนเน็ตใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ไอยรา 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 we care we share we go โอ้ yes.
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับจากทางด้านของดร.กัมปนาท บุญราศรีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทไอราแพลเน็ตจำกัดนะครับ มาทางด้านฝั่งของผมบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่กับทางด้านของอาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒินะครับรองประธานกรรมการบริษัทไอราแพลเน็ตจำกัดนั่นเองนะครับจะถามอาจารย์อย่างนี้ครับว่า
ครับผม
วิธีการหรือว่าขั้นตอนในการ train หรือว่าฝึกนักธุรกิจของไอรานั้นมีขั้นตอนหรือวิธีการยังไงบ้างที่ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ครับ
โอเค
ในการอบรมคนของเรานะครับ เรามีการนะครับจัดวางขั้นตอนนะครับในการเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะครับ โดยมีหลักสูตรนะฮะที่เรียนเหมือนกับเรียนในมหาวิทยาลัยนะมีด้วยกันทั้งหมด 5 หลักสูตรนะฮะหลักสูตรที่ 1 หลักสูตรที่ 2 หลักสูตรที่ 3 หลักสูตรที่ 4 หลักสูตรที่5นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของเราจะเป็นการเรียนรู้นะที่เป็นขั้นตอน และทำให้เขาสามารถที่จะมีความรู้นะแล้วก็มีทักษะในการทำงานนั้นๆสามารถกลายเป็นมืออาชีพได้อย่างแท้จริง
ครับวิธีการในการ train นี่ยากไหมฮะ
จริงๆไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าเราเวลาเรา train คนเราต้องเข้าใจถึงนะครับเนื้อหาที่เรากำลังสื่อสารไปถึงคนว่าเรากำลังจะสื่อสารอะไร
ครับ
นะแล้วเราต้องมีนะครับ วิธีการสื่อสารอย่างเป็นระบบนะที่จะให้เขาเรียนรู้ว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาควรจะเรียนอะไร เรามีเนื้อหาที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเวลาเขาเรียนรู้เขาจะเรียนรู้ได้ง่าย
ครับ
นะในลักษณะนั้นจึงไม่ยาก
ครับ ครับ
สำหรับไอยรา
ครับรายการตลาดวิเคราะห์เคยสัมภาษณ์อาจารย์ชาญวิทย์ไปบ้างแล้วฮะในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของนักธุรกิจไอยราไปแล้วนะครับวันนี้อยากให้อาจารย์ชาญวิทย์พูดอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าวิธีอย่างไรที่ทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จแบบนี้ครับเรามีความภูมิใจหรือว่าชอบมีความชอบใจหรือว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ครับ เรา
สำหรับวันนี้ครับ
มีความภูมิใจมากเลย เพราะสิ่งที่ไอยรายึดมั่นมาตลอด
ครับ ครับ
ที่ผมพูดซ้ำๆก็คือว่าไอยรายึดมั่นเรื่องของความถูกต้องนะฮะเรายึดมั่นในหลักการว่าถูกต้องคือความสำเร็จที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างคนเราไม่ใช่สร้างสเปะสปะ
ครับ
เราเน้นในการสร้างคนที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเมื่อเราสร้างคนที่ถูกต้องเนี่ยนะ การที่เขาจะเป็นคนที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเขาต้องทำงานภายใต้ความรู้ที่ถูกต้อง เราจึงมีความรู้ที่ถูกต้องให้กับเขาเนี่ยในการเรียนรู้นะครับ เมื่อเขาทำงานภายใต้ความรู้ถูกต้องเขาก็จะเกิดผลงานที่ถูกต้องนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ถูกต้องไปตลอดเลยในเส้นทางเดินของเขา
ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา
ครับ
นะครับ
และงาน The Star Party ครั้งที่ 1 วันนี้ครับที่ไอยรา แพลนเน็ตได้จัดขึ้นครับก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง แล้วก็เชิดชูเกียรติให้กับนักธุรกิจไอยราของเราวันนี้นะครับ
ครับ
สุดท้ายเลยอยากให้ทางด้านของอาจารย์ชาญวิทย์ครับฝากสุดท้ายไปทางคุณผู้ชมทางบ้านกันบ้างครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความภาคภูมิใจของไอยรานะครับไอยรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ทำให้เขานะครับได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับไอยรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตของเขา
ครับ
แล้วก็ภูมิใจนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาเนี่ยสำเร็จในชีวิตของเขานะครับนี่คือสิ่งที่ไอยราภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือการสร้างคน
ครับ ครับ
เมื่อคนมีคุณภาพนะครับสังคมก็มีคุณภาพ เมื่อสังคมมีคุณภาพประเทศชาติก็มีคุณภาพ และเมื่อนั้นประเทศเราก็จะไม่แพ้ใครในโลกนี้จริงไหมครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศในงาน The Star Party ครั้งที่1นะครับที่ไอยรา แพลนเน็ตได้มีการจัดขึ้นวันนี้ครับบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทั้งท่านประธาน แล้วก็ท่านรองประธานนะครับอาจารย์ชาญวิทย์และดร.กัมปนาทนั่นเองนะครับนี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมวันนี้ครับ The Star Party ครั้งที่1ครับขอให้บูมอีกครั้งได้ไหมฮะ
ไอยรา แค่ไอยรา
We care
ไอยรา
We
ไอยรา We can we share we go โอ้ yes ไอยราต้องเป็นที่ ต้องเป็นที่ ต้องเป็นที่ เอ้
หากจะช่วยร้อง ก็คงทำได้ เพียงใจเสี้ยวเดียวอาจยังไม่พอ ฟ้าใส แดดไม่ไกลสีจางๆอากาศเป็นเช้า สวยงามสะอาดเหลือเกิน ถ้าฉันทำได้จะเก็บเอาไว้ให้เหมือนเดิมเพื่อเรื่องใสๆทุกวันเรื่อยไป อยากจะตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ อาจจะไม่มีเพียงค่าพออย่างน้อยก็ทำให้ความเต็มใจ อยากจะตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ อย่าปล่อยให้สิ่งที่สวยงามต้องเสียไป เป็นเพียงแค่ความทรงจำ
ครับก็ต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับกับชาวไอยราทุกท่านเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับที่หลายๆไม่ใช่หลายๆคนที่ทุกคนเลยนะฮะได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ทุกคนเป็น The Star นะฮะวันนี้เป็น The Star กันทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นั่นก็เพราะมาจากความมุ่งมั่นนะครับ ความตั้งใจจริงและความศรัทธาของทุกๆคนเลยนะครับ เอาละครับแน่นอนวันนี้ขอบคุณทางไอยราด้วยนะครับ ที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนี้นะครับ อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เท่าไร หมดแรง หมดใจจะสนใจ ทั้งที่เธอ ก็ยังไม่มีความหมาย แต่ไม่อาจตัดใจ ให้ลืมเธอลง เขียน กระดาษ เขียนลงไปหมดทุกอย่าง ความหลัง ที่เธอทำช้ำใจ ยังเป็นความจำ ไว้ตรงประโยคสุดท้าย ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ ย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไม่อาจสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะเป็นความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขอบคุณครับร้องได้กันเยอะเลยนะครับหลายคนร้องได้ตั้งนานแล้วหรือว่าเพิ่งมาร้องได้ครับ ร้องได้ตั้งนานแล้ว เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ ย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไม่อาจสอนใจทุกวัน คง พอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมัน จะทำเราร้องไห้ เพราะเป็นความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขีดเอาไว้ ว่าเธอไม่รัก นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผล ให้เจอกันชาติก่อน
และตอนนี้ครับรายการตลาดวิเคราะห์เทปพิเศษวันนี้ครับก็เดินทางมาถึงช่วงระยะเวลาสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มงานจนถึงตอนนี้ครับเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศโดยรวมของงาน The Star Party ครั้งที่ 1 วันนี้ครับว่าเป็นไปอย่างคึกคักนะครับเพราะว่าจะมีทั้งทางด้านของนักธุรกิจไอรานะครับที่เดินทางเข้ามารับตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของ Blue Star Pearl Star นะครับแพลทินัมต่างๆมากมายตรงนี้นะครับซึ่งก็ได้เห็นถึงศักยภาพต่างๆของนักธุรกิจในไอรานั่นเองและนอกจากนี้ครับผมยังได้มีโอกาสในการสัมภาษณ์ท่านประธานและรองประธานบริษัทไอราแพลนเน็ตจำกัดด้วยนะครับทุกอย่างนั้นก็อย่างที่ท่านได้เห็นกันครับว่าภาพบรรยากาศ The Star Party ครั้งที่ 1 นั้นเป็นไปอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยอย่างดีเลยนะครับและตอนนี้ครับหมดเวลาของรายการตลาดวิเคราะห์แล้วครับผมวิรยุทธ์ สายสุวรรณต้องลาไปก่อนแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับกับรายการตลาดวิเคราะห์ครับวันนี้ผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ที่เติบโต คือองค์กรที่สร้างคุณค่า องค์กรที่ไม่สร้างคุณค่า จะเติบโตไม่ได้ ถึงแม้จะเติบโต ก็จะสะดุดและไม่เป็นที่ยอมรับ ไอยรา ยึดมั่นในการสร้างความยั่งยืน ภายใต้ นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ ที่มีงานวิจัย สถาบันวิจัย นักวิจัยและสิทธิบัตรโลก ภายใต้ ไอยราอะคาเดมี่ ที่เป็นสถาบันพัฒนาบุคลากรให้มีความพร้อมอย่างมืออาชีพ ภายใต้แผนรายได้ที่นำไปสู่ Passive Income